นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ พอดีมีเวลาน้อยค่ะ ขอสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ค่ะอ่ะ สักหน่อยก็ยังดีนะคะร้านนี้ก็
สวัสดีค่ะ
คนขายหน้าตาดีนะคะดูก่อนนะคะเอาบอกเบอร์โทรถ้าสนใจผ้าไหมอะ
ค่ะ สนใจผ้าไหมสุชาวดีผ้าไหมทอมือ
ค่ะ
ของ
เบอร์โทร
อ๋อศูนย์ <laughs> อุ้ยโทษค่ะ
เร็ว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 อ่ะ
ศูนย์แปดสามห้าหนึ่งแปดห้าสามแปดสามค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดสามห้าหนึ่งแปดห้าสามแปดสามจ้ะ
อ่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ร้อยสีพันลายนะคะที่สุชาวดีอำเภอศรีขอรภูมิเหลานะคะ นี่ค่ะเพราะว่าน้องแพทมีเวลาน้อยนะคะก็ให้ดูแล้วก็โทรคุยกับน้องสุชาวดีเลยนะคะคนสวยคนงามอำเภอศรีขอรภูมิเหลาเด้ออ่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่เหน่งแชร์ให้นะคะ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่มารับชม
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณลูกค้า
อ่าโอเคค่ะนี่เลยค่ะ สวยๆนะคะต้องมาที่สุรินทร์เหลาตลาดสด อ่าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะที่โด่งดังที่สุดในสามโลก
ของพี่สักผืนหนึ่งไม่ได้
อ่ะโอเค อ่ะ นี่เลยค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ร้านนี้ก็ร้านที่แม่ค้าสวยสุดในสามโลกเช่นเดียวกันนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะสนใจพี่พี่ขวัญบอกเบอร์
ค่ะ ศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งค่ะผ้าไหมติดต่อได้นะคะขายทั้งปลีกทั้งส่ง
ช้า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  ช้าช้า ศูนย์
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งค่ะ
ค่ะอ่ะให้ดูนะคะ
ผ้าไหมสวยทุกผืนนะคะ
อ่าร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์เหลานะคะ นี่เลยค่ะเพราะฉะนั้น นะคะหลากหลายบอกเบอร์โทรแล้วกรุณานะคะช่วยกันแคปหน้าจอที่ชอบแล้วบอกว่าผ้าผืนหรือว่าผ้าสีว่ามัดหมี่นะคะแม่ค้าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ช่วยกันนะคะซื้อสินค้าที่นี่คือราคาที่นี่เนาะผ่านออนไลน์ก็จะไม่ใช่ราคานี้นะคะก็ขออนุญาตท่านนะคะดูได้นะคะรับชมผ้าไหมสุรินทร์วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนำเสนอเองเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขายกันนะคะด้วยความรวดเร็วมีเวลาน้อยนะคะขอบคุณทุกร้านค้าแล้วก็ขอให้ขายดีทุกร้านค้าสวัสดีปีใหม่จีนนะคะซินเจียยูอีซินีหัวชัยนะคะนี่เลยค่ะขายกันแบบบ้านๆเพราะว่าไม่คิดค่าที่เนาะ ค่ะพอชอดูแลนะคะ นี่เลยค่ะ อ่านี่เลยค่ะ นี่ค่ะมาตัดเป็นเอ่อเอาผ้าสโลงมาตัดนะคะ นี่ค่ะอ่านี่ไงนี่ไง
สวัสดีค่ะ
อ่าขอเวลาสักหน่อยก็ยังดีเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หนึ่งวินาทีอ่าขอดูค่ะปึ
ได้เลยได้เลยอ่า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 
้ ง ปึ้ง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 อ่าสนใจบอกเบอร์โทรเลย
เชิญค่ะ ศูนย์หกสี่สามสองหกห้าสามเก้าสี่ค่ะ สนใจมาเจอกันที่นี่ได้ทุกเสาร์นะคะ
ค่ะ อ่าโอเคนี่เลยค่ะ
ค่ะ
คนที่ชอบผ้าไหมแบบแนวอะไรนะ
ผ้าไหมผ้าฝ้ายตัดสำเร็จงาน
อ่าผ้า
pattern นะคะ
อ่าโอเคนะคะอ่าค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ แบบนี้เหมือนกัน
ต้องมาทุกวันเสาร์นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
นี่นะคะนี่เลยค่ะ นู่นด้วยค่ะนู่นเลยค่ะไกลๆนะคะ นู่นนะคะนี่นะคะ นี่นะคะนู่นนะคะ อ่านี่นะคะ ตรงนู้นด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะนี่นะคะ นี่เลยค่ะเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะสงปรับปูมต้องร้านพี่ศรีนวลนะคะเด้อสงปรับปูมพี่ศรีนวลค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอให้ขายดีนะคะวันนี้มีเวลาน้อยค่ะอุ้ยเจอ เอฟ ซี เต็มไปหมดเลย เจอ เอฟ ซี แดงไว้ก่อนจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าร้านค้าเยอะมากเลยนะคะ ร้านค้าเยอะมากเลยสวัสดีจ้าที่รักอ่า ขายดีนะคะ ขายดีทุกร้านเลยมาเยี่ยม เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะขายดีทุกร้านเด้ออ่ะไปมีเวลาน้อยนะคะ มีเวลาน้อยค่ะ สวัสดีค่ะนี่คนนี้ก็ขายดีตลอดเลย ค่ะขอบคุณนะคะอ่ะมีเวลาน้อยค่ะมีเวลาน้อยนะเสาร์หน้ามาเจอกันใหม่เด้อขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะยังไม่ไปไหนเลย <laughs> นี่ค่ะต้องบอกว่าชมช่องไกด์แพตตี้แล้วมาถึงจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละรู้จักน้องคนนี้แหละ
นี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ นี่เลยค่ะนี่นี่กี่แจกฟรีเหรอคะร้านนี้แจกฟรีเหรอคะ
แจกฟรีค่ะแจกฟรีค่ะ
ฮะ ตายแล้วปลาแจกฟรีเลยนะอู้
จากท่าตูมค่ะ
ลุยอินลุมซื้อประมูลกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
รุมเลยรุมเลยรุม
เหรอแสดงว่าคุณยายขายไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงค่ะไม่แพงเป็นไหมมือสองค่ะ
อ่าโอ้ปลาแจกฟรีเลยเนี่ยโอ้โหอ๋อมือสองเหรอคะ
ค่ะไหมโบราณค่ะไหมโบราณ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าไหมเวลามือสองขออนุญาตหน่อยค่ะขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษแอนแอนแอนขอโทษค่ะ เพื่อเพื่อเคยเห็นว่าเขาซื้อกันมือสองกันแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะมีทั้งไหมมือสองและไหมมือหนึ่ง
ป๊า ดป๊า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 ด
อันนี้เท่าไหร่ครับป้า
ปกติคุณยายนะคะใส่แล้วประมาณสองพันห้าร้อยเหลือสองร้อยเออไม่ใช่
เจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยนะคะ
อ่าเรามาดูว่าผ้าไหมมือสองต้องร้านนี้คุณยายขามาเลย
ไม่ถึงพัน
ยิ่งใหม่ยิ่งเอ้ยไม่ใช่ยิ่งเก่ายิ่งถูกเด้อ
ยิ่งเก่ายิ่งถูก
โอเคนะคะไม่ใช่ยิ่งเก่ายิ่งส่งคุณค่า
ไม่ใช่ยิ่งเก่ายิ่งดี อ่ายิ่งเก่ายิ่งดี
ขอบคุณนะคะนี่เลยค่ะมาเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ผืนนี้เท่าไหร่คะโฮที่ถืออยู่ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้หกร้อย
อ่าใส่แล้วหกร้อยนะคะนี่เลยค่ะมาร้านนี้เลยไอ้ยังเพิ่งรู้มีผ้าไหมมือสองด้วยนะเนี่ยไอ้ยะขอบคุณนะคะ